มวันนี้ขนมจีนทุกคนเลยเเ็ดต็มหม้อเลยกินกันสี่คนบริษัมกินกันทั้งบ้านเลยได้หนึ่งจูบมือเอาเลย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 สั้นเลยเด้จัดเลยจัดเลยใส่ตีนไก่แล้วก็เปลือกเลือแล้วก็เปลืกชิ้นเนาะทุกคนเนาะเนียนๆเลย เออพักวางไว้ตรงกลางเออเจอกับมันังนี้มือนนี้มาได้ทุกคนเด้มากินนมทั่หนอเสียบไปหน่เสียบอเสียบแล้เจือรบม

นี the Now, come here. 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 ่ทุกคนผมลาตวท่านมาเด้อมาเด้อมากินน้ำิซนมะจวดจาดอืมเดี๋ยวมาเด้อมาอะไรฮะสัตว์มันืนะจากโบกหนึ่งหลายโบกเลยเด่นหนึ่งทุกคนเลยมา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  มามาทุกคนมาเลยเอาคนยังร้อบร้อวหอมสันน่ะมันจัดไปไล่โบกยี่ัาค้ักน้ำได้ทุกคนเลยไร้ภาน้ำ,น,ำ,น,ำน,น้อยน้ำน้อยข้อก็นไปจะเดตัวหนึงโบตัวหนึงมีบอกเลย

ยังไม่เมื่อยกี่ของสับแซ่ของถึกปากน้อยกว่าเนาะมันก็นสัมเบียกับน้ำแข็งแล้วเข้ากันเป็นยังเอามา